أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ونصلي ونسلم على أشرف الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ได้กล่าวในสุเราะห์ยูนุสอายะห์ที่ 7 อินนัลลซีนลายัรจูนลิกาอะนะ แท้จริงบรรดาผู้ที่ เขาไม่หวังที่จะพบเจอกับเราวะรอดูบิลฮายาติดดุนยา และเขาหวัง นะเขาหวังเขาพอใจต่อการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวถึงคุณลักษณะ ของบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา นะแท้จริงพวกเขาจะไม่หวังที่จะพบกับอัลลอฮฺตะอาลาและพวกเขา จะมีความพอใจ หลงระเริงนะอยู่ในโลกดุนยานี้ ในตัฟซีรของอิหม่ามอัลบะวีเราะฮิมะฮุลลอฮ์ได้กล่าวว่า บรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธา ไม่หวังที่จะพบกับอัลลอฮ์หมายถึงลายะคอฟูนะอิกอบะนะ พวกเขาไม่เกรงกลัวที่จะ พวกเขาไม่เกรงกลัวการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลายัรจูนะซะวาบะนะพวกเขานั้นไม่ได้หวังผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นผู้ศรัทธาอยู่ในโลกดุนยานี้จะต้อง ไม่หวังว่าจะมีชีวิตอยู่อีกยาวนาน เพราะท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในซอฮีฮุลญามิอะ นะหะดีษรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเชค ผู้ที่มีอายุเยอะนะคนที่แก่ชรา ยะตอฟูนะยิสมุฮูร่างกายของเขานะอ่อนแอวะกัลบุฮูชาบุนอะลาฮุบบิสนะตัย นะวะกัลบุฮูชาบุนอะลาฮุบบิสนะตัย แต่หัวใจของเขานั้น นะมีความ รักมีความปรารถนา นะหัวใจของเขาเนี่ยเป็นหนุ่มนะในสองเรื่องนะเรื่องแรกคือตูลุลฮายา การมีชีวิตอยู่อีกยาวนานวะฮุบบุลมาลและการรักต่อทรัพย์สิน นะการรักต่อทรัพย์สินดังนั้นผู้ศรัทธาอยู่ในโลกดุนยานี้จะต้องไม่หวังว่าจะมีชีวิตอยู่อีกยาวนานแต่จะต้องเตรียมตัวอยู่สม่ำเสมอ นะเตรียมตัวและสะสมคุณงามความดีอย่างสม่ำเสมอ มีครั้งหนึ่งนะครับชายคนหนึ่งได้ มาหาท่านซุฟยานอัสซารีรอฮิมะฮุลลอฮ์และได้กล่าวกับท่านว่าเอาซินี นะจง สั่งเสียแก่ฉันด้วย ท่านซุฟยานอัสซารีก็ได้กล่าวว่าอิอมัลลิดดุนยา ท่านจงทำนะเพื่อโลกดุนยานี้บิกัตรีบะกออิกะฟีฮา เท่ากับปริมาณที่ท่านอยู่ในโลกดุนยา นะเท่ากับปริมาณที่ท่านอยู่ในโลกดุนยาวะบิลอาคิเราะห์และสำหรับโลกอาคิเราะห์ล่ะ นะและสำหรับโลกอาคิเราะห์บิกัตริมุกามิกะฟีฮา เท่ากับปริมาณที่ท่านจะไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์ นะท่านซุฟยานกำลังจะบอกว่า เราอยู่ในโลกดุนยานี้นะเราก็สะสมเสบียงที่จะใช้ในโลกดุนยานี้เท่ากับปริมาณที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้ หมายถึงเราอยู่ในโลกดุนยานี้ไม่นาน เราก็ทำเท่าที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้ แต่สำหรับอาคิเราะห์วะลิลอาคิเราะห์ ให้เราทำ เท่ากับปริมาณที่เราจะไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์นะโลกอาคิเราะห์เราจะต้องไปอยู่นะที่เราจะต้องไปอยู่ในโลกหน้าโลกอาคิเราะห์ตลอดไป เราก็จะต้องสะสมคุณงามความดีอย่างมากมายเพียงพอในการที่เราจะไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์ก็นะครับนะซีฮะห์สั้นๆในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่ตัวผมเองแล้วก็พี่น้องผู้ร่วมศรัทธาทั้งหลายอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์